วันนี้อยู่กับเก๋และรถเก๋งอีโคคาร์นะคะ ทั้งสองคันนี้ผ่อนถูกมากๆนะคะ อีกคันหนึ่งผ่อน สี่พัน อีกคันหนึ่งผ่อน ห้าพัน บาท น่าใช้ขนาดไหนหรือว่ามีออปชั่นแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เริ่มต้นกันที่คันแรกนะ คันแรกเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ราคาถูกมากๆ ผ่อนเพียง สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แถมอุปกรณ์ครบครัน รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ หน้าจอก็มีมาให้นะคะสวยงามนะคะ แล้วมาอีกคันนึงนะคะ เป็นเจ้า Mitsubishi Attrage นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์ก็น้อยมากๆนะคะ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้น รถใช้งานมือเดียวนะคะ รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ ผ่อน ห้าพัน ตลอดอายุสัญญา ถ้าคนไหนสนใจนะ คันนี้ว้าวมากๆ ภายในนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเหมือนกันนะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ มีหน้าจอมาให้นะคะ พร้อมกล้องมองหลัง ภายในสวยงาม หลังคาไม่มีรอยเจิมรอยยันใดๆทั้งสิ้น ทั้งสองคันนี้เลขไมล์น้อย คุ้มค่ามากๆนะคะ ใครที่กำลังหารถเก๋งทนแดดทนฝนนะคะ ดีกว่าขับมอไซค์นะคะ แนะนำเป็นเจ้าสองคันนี้เลย เข้ามาหาเก๋ได้ที่วิสารออโต้ค่ะ สาขากาญจนาภิเษกนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ เพราะว่ารถสวยแบบนี้ สภาพดีแบบนี้ ไมล์น้อยแบบนี้ อยู่ไม่นานแน่นอน รีบๆโทรมานะคะ แล้วก็อย่าลืมเก๋วิสารออโต้ค่ะ เท่านั้นค่ะ